สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวโรสจะพาไป ชมพระราชวังเดิมนะคะซึ่งเป็นพระราชวังในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งกองทัพเรือได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม สถานที่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมด้วยกันค่ะ
มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิม ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพเรือ เปิดพระราชวังเดิม พระราชวังเก่าแห่งกรุงธนบุรีให้เข้าชมฟรีค่ะ ระหว่างวันที่ 14-28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที อันนี้ถือว่าได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะของนักท่องเที่ยวที่พระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรีจะได้มีโอกาสเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชม เนื่องในโอกาสพิเศษ ช่วงวันสถาปนาเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องมาเยี่ยมชมเป็นหมู่คณะ แล้วก็จะต้องทำเรื่องขออนุญาตล่วงหน้า 1-2 สัปดาห์ ขออนุญาตไปกราบองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินกันก่อนที่จะเข้าไปชมกันค่ะ
โรสก็มาถึงหน้าพระราชวังเดิมแล้วนะคะ ได้สักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยกองทัพเรือได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชม เข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เรือนเขียวหลังนี้เป็นอาคารโรงพยาบาลเดิมของโรงเรียนนายเรือ ในสมัยที่ตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังเดิมนะคะ สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2443 ถึง 2449 ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในพระราชวังเดิมนะคะ อยู่ในบริเวณพระราชวังเดิม ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้ชมวิดีทัศน์นะคะที่เรือนเขียวไปแล้ว วันนี้เรากำลังเข้าสู่ด้านใน นะคะ ในบริเวณจะมี จุด ห้องท้องพระโรงนะคะ มีตำหนักต่างๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
ท้องพระโรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็สร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2310 ค่ะ พร้อมๆกับการสร้างพระราชวังกรุงธนบุรี แล้วก็การสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะคะ ท้องพระโรงประกอบด้วยพระที่นั่ง2องค์ค่ะ เชื่อมต่อกันก็คือ พระที่นั่งองค์ทิศเหนือเรียกว่าท้องพระโรงหรือวินิจฉัย ใช้เป็นที่ออกขุนนาง พื้นที่ตรงกลางท้องพระโรงมีเสา2แถวค่ะ แถวละ8ต้น เรียกว่าในประธาน พระที่นั่งองค์ทิศใต้หรือที่เรียกว่าพระที่นั่งขวางเนี่ยเป็นช่วง สวนราชมณเฑียรค่ะ ซึ่งเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์
ตอนนี้เราเดินมาถึงศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะพระองค์ท่านกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ หลังปัจจุบันนี้สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 2424 ถึง 2443 แทนศาลหลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมในสมัยที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์เสด็จมาประทับณพระราชวังเดิมนะคะ ศาลหลังนี้คือศาลศีรษะปลาวาฬค่ะ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2542 บนฐานของศาลหลังเดิมที่ขุดพบตอนที่ทำการขุดสำรวจทางโบราณคดี ก่อนการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2538 อาคารเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวหลังนี้นะคะ สร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2367 ถึง 2394 ค่ะ ถือเป็นอาคารแบบตะวันตกหลังแรกที่สร้างขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ชั้นบนเคยเป็นที่ประทับของเจ้านายค่ะ ส่วนชั้นล่างก็เป็นที่อยู่ของข้าราชบริพาร ปัจจุบันจัดชั้นบนเป็นที่แสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นห้องสมุดค่ะ ส่วนชั้นล่างจัดแสดงนิทรรศการเงินตรา เครื่องถมทองและเครื่องถ้วยโบราณของประเทศไทย หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมพระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรี เราก็ได้เห็นได้รับรู้ถึงพระราชกรณียกิจแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการกู้ชาติและเรื่องของการค้าพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้ากับประเทศจีนในสมัยโบราณ วันนี้ก่อนกลับขออนุญาตกราบองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินอีกรอบหนึ่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่ และหากท่านใดได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม พระราชวังเดิมก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 14-28 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะ